โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่สมพงศ์นะครับ เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่ามีพระสมเด็จนะครับ อยู่ในครอบครองเนี่ย ซึ่งสวยงามมากนะครับ
ครับ
พี่สมพงศ์ สนใจเรื่องพระสมเด็จ ใช่ไหมครับ สนใจ
ใช่สนใจมาก
เห็นว่าดูดูผมทุกคลิปเลย
ดูทุกคลิปเลยเป็นเป็นเป็นเหมือนเหมือนเหมือนใจใจชอบอาจารย์อยู่แล้วเพราะว่าพระที่ทำพระมาเนี่ยถูกต้องหมด นะที่ทำคลิปมานะฮะแล้วก็ติดตามมาตลอด
ครับ ครับก็
นะ
เรียกว่าเจอกันเนี่ย พี่สมพงศ์คือคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าดูมาทุกคลิป
ครับ
นะครับ แล้วคุยกันง่ายนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับผมได้ ชมพระพี่สมพงศ์ซึ่งเป็น พระเรียกว่าพระทดลองพิมพ์พระสมเด็จนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ สามองค์นะครับใหญ่ได้ดี
ใหญ่ได้ดีใช่ครับ
นะครับ นะครับนี่นะฮะ
ใหญ่ได้ดี
ดูใกล้ๆนะครับ
มี ท่านอาจารย์ท่านบอกว่าใหญ่ได้ดี
นะครับ
ครับ
ก็ สวยนะครับ คือโดยโดยภายนอกเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูสีจากภายนอกที่ไม่ได้เข้ากล้องเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสีเนื้อพระที่เป็นเนื้อนิยมนะครับ
ครับครับ
คำว่าทดลองพิมพ์ก็คือว่าไม่ได้ตัดปีกนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาเราดูครับต้องบอกว่า
ครับ
ถ้าดูคลิปก่อนที่ผมพูดถึงพระที่เป็นพิมพ์ที่เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตแล้วนะครับ
ครับ
หรือเรียกว่าพิมพ์หลวงวิจารณ์เนี่ยนะครับในหนังสือของตรียัมปวายเนี่ย
ครับ
นะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เนี่ยจะก็จะเข้าเกณฑ์แต่ว่าเข้าเนี่ยคือเข้าปัจจุบันเราเรียกพิมพ์ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ถ้าตามหนังสือของท่านตรียัมปวายเนี่ยจะเรียกว่าพิมพ์พระประธาน
อืม อืม
นะครับโดยมีลักษณะของมีเส้นอัสนะเนี่ยสองเส้น
สองเส้น
นะครับแล้วก็ พระเนี่ยเป็นพระลักษณะสุโขทัย
อืม
เกศทะลุซุ้มนะครับแล้วก็มีกรอบกระจกด้านข้าง
ครับ ครับ
ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยต้องกลับไปดูคลิปผมก่อนๆจะเป็นตำแหน่งที่ตัดจุดของ Golden Ratio
ครับ
นะครับ
อ่า
องค์นี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองดูเนื้อหากันครับ นะครับของพระ นะครับ
อืม
ถามว่าพี่สมพงษ์เคยดูรายละเอียดแบบนี้ไหมครับ
อ๋อ
ที่บ้านมีกล้อง
ยังไม่มีอ่ะ
ยังไม่มีนะครับ
ต้องมาขออาจารย์ดูว่าใช่ไหมอะไรไหม
นะครับต้องบอกว่า คือพอเราดูปุ๊บเนี่ยเวลาเราดูตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นพระเนื้อสีครีมนะครับ
ครับ ครับ
แต่พอมาดูเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของพระเนี่ยนะครับเป็น
ฮะ
เนื้อผสมปูนเปลือกหอยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีความนุ่มเนี่ยมาจากมวลสารที่เป็นกายอาหารนะครับแล้วก็พวกืเกสร
อ ม
นะครับแต่องค์เนี่ยเราจะเห็นความขาวแล้วก็ ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะดูมวลสารเราดูธรรมชาติของพระนะครับ
อ่า
มีการแตกเห็นไหมฮะ
ครับ
การร้าว
อืม
แตกลานจากภายในนะครับแล้วเป็นลักษณะธรรมชาติ
อ๋อ
แล้วก็มีแคลไซต์เนี่ยขึ้นมาแทรก
อ่า
ตามรอยแตกนะครับ ซึ่งจะต่างกับพระที่เป็นแตกลายงาที่เราเห็นนั่นคือกลุ่มที่ลงรักปิดทองนะก็จะเป็นรอยดำ
อ่า อื ม ครับ
อันนี้เป็นรอยธรรมชาติที่แตกแล้วเนี่ยนะครับ มีแคลไซต์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นมาอุดของแคลไซต์เนี่ยครับ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลา
อืม
อันนี้คือความเป็นธรรมชาตินะครับที่ขึ้นมานะครับ
อืม อืมอืม
ต้องบอกท่านผู้ชมเพลินดูยากนิดนึงเพลินอยู่ในกรอบนะครับ
ครับ <laughs> พอดีไปทำกรอบไว้อะกันน้ำ
นะครับ นะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ
อ่าครับ
ดูก่อนนะฮะ เนี่ยการแตกของเนื้อพระนะที่มีอายุ แล้วก็เป็นคราบแคลไซต์ขึ้นมาแทนที่
อ๋อ ครับ
นะครับขึ้นมานะครับ
อืม อื
ผมให้ดูอย่างอื่นก่อนมวลสารนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
ม โอ้นี่ครบเลยนะ
อ่านี่คือเห็นไหมฮะ
ฮะ
สภาพของพระที่ ปีกด้านข้างที่มีความหดไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเนื้อทั้งหด แล้วก็มีเนื้อที่เพิ่มจากแคลไซต์ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
นั้นการเป็นก้อนๆนะครับ ลักษณะนี้ก็คือมีแคลไซต์คราวนี้พอมาดูมวลสารนะครับ
อ๋อ
องค์นี้คือครบนะครับ
อ๋อ
ก็ต้องต้องถือว่าผมตั้งแต่ดูมานะครับ
อ่า
เรียกว่าพระจากคอแล้วนะครับ
อ่ะ
ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่สวยนะครับสวยมากนะครับ
ครับอืม
อันนี้เรียกว่ากลุ่มเหล็กไหลไพดำ
ครับ
ที่ไม่ใช่ผงถ่านเพราะว่าเป็นสีดำแต่ว่ามีความมันเงานะครับ
อ๋อ
พระกำแพง
อันนี้ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเหล็กไหลไพดำนะครับ
อ๋อ
นะครับ นี่เป็นกลุ่มที่เป็นพระกำแพงนะสีน้ำตาล
ครับ
ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นหยก
อืม
นะครับ ผงดำที่ไม่สะท้อนแสงเนี่ยเป็นแม่พิมพ์เผา
อื
หรือผงใบลานเผานะครับ
ม
เราก็จะเห็นกันนะครับ
ครับ ครับ
นี่จะเป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับ
อืม
เอ่อเนื้อหยกมีกระจายอยู่เต็มองค์นะครับ แล้วพระเนี่ย
อืม
อย่างรอยพวกนี้เนี่ย คือแตกแต่ว่านุ่ม
อืม อ๋อ
มันจะไม่เหมือนกับความตั้งใจที่ว่าแตกแห้งกรอบนะครับ
อืมไอ้ยี่นี่แยก
นะครับเนี่ยแล้วก็แคลไซต์ขึ้นมาแทนที่หมดเลย
อืม ครับ
นะครับ ใช้ระยะเวลาในการขึ้นมานะครับ กลุ่มนี้นี่เป็นเหล็กไหลนะครับ
โอ้นี่
ว่ากันตามตำรา
พันไซส์เนี่ย
ใช่ครับขึ้นมาหมด
ขึ้นมาเงาเลยนะฮะเงา
คือ มันจะมีสองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นมันเงานะครับ
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือขึ้นมาเติมเนี่ยแทนที่ตรงเนี้ย
อืม
เวลาขึ้นเนี่ยรอยแตกเหมือนรอยลาก ถ้าเกิดละเอียดกว่านี้เขาก็เรียกรากผักชี
อื
นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
ม
แต่สวยคือมีความเป็นธรรมชาติ นั้นใบหน้าองค์พระนะครับ องค์นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ลักษณะนะครับ เป็นลักษณะใบหน้าคล้ายๆกับพิมพ์ลุงพุทธ ลักษณะจะเหมือนข้าวหลามตัด
อ๋อ ข้าวหลามตัดใช่อะ
นะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะพิมพ์สุโขทัยเกศทะลุซุ้ม แล้วก็มีพระกันหรือหูซ้ายเนี่ยชัดเจนเนี่ยดูนะฮะ
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ครับครับ
นี่นะครับ
อ๋อ
ยาวถึงบ่านะครับที่
อันนี้ห้าห้างท่านท่านก็มีนิดนึงนะ
ขวาก็จะมีนิดนึงซึ่งอันนี้เนี่ย
นิดนึง
ในคลิปที่พูดถึงตำราของท่านอาจารย์เตียงประวายที่ผมเพิ่งพูดไปว่ามีสองข้างแหละแต่ว่าด้านซ้ายจะชัด
ครับ
นะครับ นี่เข้าเกณฑ์นะครับ
อืม
ส่วน นะครับ ลักษณะขององค์พระ อันนี้คือเป็นการแตกเนื้อธรรมชาติแตกเกิดจากการหด และขยายไม่เท่ากันของเนื้อมวลสารนะครับ
อืม
ผมคือต้องต้องเอียงพระนิดนึงเพราะว่าอยู่ในกรอบ
ครับ
แต่เราจะเห็นว่ามวลสารนี่เยอะมากและกระจายและเนื้อสวยนะครับ
อืม
คืออันนี้แหละเรียกว่าที่มีความหนึกนุ่ม นะครับ
ลึกนุ่ม
หนึกนุ่มอยู่ตรงไหน อยู่ตรงเหลืองๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยกลุ่มข้างนอกกลุ่มนี้คำไซส์แคลไซต์ขึ้นมาปกคลุมแล้วนะครับ
ครับอืม
แล้วก็เนี่ยแร่เหล็กเต็มหยกไม่ต้องพูดถึงแล้วกระจายอยู่เต็มองค์นะครับ
อื ม
ทีนี้ ประเด็นที่เราต้องหาเพิ่มก็คือดูหาเม็ดทองครับ คืออย่างเงี้ยเราเจอความเป็นธรรมชาติอะดูก็ได้ครับเนี่ย อย่างพวกกรอบ
อ่า
พวกขอบนะครับ
กรอบ อ๋อ
เห็นไหมฮะ
รอยรอยยุบรอยยับ
เต็มไปหมดเลยนะครับ ยุบย่นแยกที่เขาเรียกนะครับ
อืมยุบย่นแยก ครับ
นี่ก็คือก้อนหยก
อ๋อ
นะครับ อันนี้ทองกรอบพระไม่เกี่ยวนะ
อ่า
<laughs> แซวนะอ่า แป๊บนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าอย่างกรอบเนี่ยนะครับ
อืมอันนี้หยก
นี่ยุบย่นแยกนะครับ
อ่าอันนี้อันนี้เลยขึ้นไปนี้
อ่า นี่ก็นี่ก็หยกครับ
อันนี้หยกอันนี้หยก
คือ คือหยกเนี่ยต้องบอกว่าเต็มองค์นะครับ
อืม
หยกนี่มีเต็มองค์เลยฮะ
โอ้โห
นี่เนี่ยเห็นไหม เห็นธรรมชาติไหมฮะ ผมให้ดูนะฮะ
อืม เนี่ยแหละอ๋อเนี่ยแคทไซส์
ทั้งมีแคลไซต์ด้วย แล้วก็มียุบย่น พวกแยก พวกรอยแตกเนี่ยเกิดขึ้นนี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ
นี่ดินสอเหลืองนะครับ
อืม
ส่วน โอ้โห นี่ไม่ต้องพูดถึงเห็นไหมดูเนี่ยดู
อ่า
ดูความย่นนะครับ
เหมือนเหมือนผิวคนนะคนอายุอะนะฮะ
ครับ
เหมือนผิวคนที่อายุประมาณสักแปดเก้าสิบอะนะฮะ
ถามว่าถ้าเป็นตัวปูนล้วนๆเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ยุบหด อันนี้คือมีกายอาหารมีข้าวอยู่
ใช่ อ๋อ
นะครับ ประเด็นนี้ทำให้นุ่มหนึกนุ่มเนี่ยเพราะมีข้าวกลุ่มพวกนี้นะครับพวกพืช
อื ม
อ่า ประเด็นที่ทำให้ดูเหมือนย่นเนี่ยมันมีสองส่วน หนึ่งคือมีหด
อืม หด
สองคือมีแคลไซต์ที่เหมือนกับเพิ่มงอกเพิ่ม
อืม เพิ่มเพิ่มขึ้นมา
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสองมิติของของเนื้อนะครับ
อืม
ถึงบอกว่าสวยนะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะนี่ความเป็นธรรมชาติของการหดของเนื้อ นะครับ
อืม
นี่ก็เป็น พระกำแพงนะครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ เหล็กไหลไผ่ดำนะครับ แล้วก็ถือว่าถือว่าเยอะ โอ้นี้เป็นก้อนหยก
อ๋อนี่
คือคือที่ต่างกับดินเพราะว่าถ้าเป็นดินโป่งเนี่ยจะเขียวๆ
อ่า
แต่นี่เป็นก้อนเนี้ย
ครับ ก้อนหยกเลยเห็นชัดเลย
นะครับ ส่วน ผงวิเศษจริงๆก็มีปนอยู่เป็นก้อนขาว
อ๋อ รับจากผู้ใหญ่มานี้ไม่รู้เลยว่ามีดีขนาดนี้
ๆนี่นะ กลุ่มผงวิเศษนะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเนื้อเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเนี่ยนุ่มๆพวกนี้ครับจริงๆแล้วเป็นที่บอกแล้วว่ากายอาหารใช้คำนี้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นพวกเหล็กไหลนะครับ
อืม
เป็นชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ในนี้นี่มีเม็ดทองอยู่
โอ้โห อ๋อนี่เม็ดทองเนี่ย
มีเม็ดทองนะครับ ซึ่งทองก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นทองดอกบัว
ครับ
ทองฝาบาทหรือว่าทองคำนะครับ
อืม
ก็ เพราะว่าตอบไม่ได้เรื่องทองนะฮะว่าทองอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เม็ดทองซ่อนอยู่ข้างในเนี่ย
อื
นะฮะ
ม
อยู่ใต้ผิว นี่การอยู่ใต้ผิวเนี่ย อันนี้คือลักษณะของแคลไซต์ที่ขึ้นมาปกคลุมแล้ว เนี่ยนะครับ
อืม
แคลไซต์เนี่ยหนึ่งคือสร้างสร้างให้ลักษณะนี้ไม่ง่าย แต่ถามว่าเป็นตัวบอกอายุไหมว่าเป็นร้อยปีก็ไม่ได้บอก แต่ว่าเป็นการบอกธรรมชาติความเก่า
อื
ผมใช้คำนี้นะครับ
ม
ก็ถ้าสร้าง ซึ่งอันนี้ความพิเศษขององค์นี้คือแคลไซต์เนี่ยเป็นลักษณะนุ่มด้วย เพราะว่ามีมวลสารอื่นผสมอยู่ไม่ได้มีแค่ปูนตะขออย่างเดียว
อื มอืม
นี่การการขับออกมาเนี่ย เนื่องจากว่าการหดขยายที่ไม่เท่ากันเนี่ย เนื้อมวลสารอื่นก็ช่วยขับออกมาด้วยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าสวยครับ องค์นี้องค์เดียวนี่ ถ้าผมดูแบบจริงจังนี่ต้องดูเป็นชั่วโมงนะต่อองค์ ใช้คำนั้นนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยโหนขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะฮะที่ท่านเมตตา
แต่ว่า ก็ นี้ก็เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ลองดูขอโทษนะ มีแร่เหล็กนะเหล็กไหล
แม่เหล็ก
นะครับ นี่เนื้อสวยเหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกันคือภายนอกเนี่ยสีเดียวกันหมด แต่ว่าเนื้อในคือหนึกนุ่มนะครับ
อืม
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมความนุ่มเนี่ยคือที่บอกว่าแคลไซต์เนี่ยช่วยเกิดความนุ่ม การขยาย
อืม
เนื้อที่เป็นกายหารนะครับ ผสมกันเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยธรรมชาติจะชัด
อื
นะครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นผิวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะโดนสัมผัสนะครับ
ม
แต่ส่วนที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยเราจะสังเกตความหนึกนุ่มเนี่ยคือหลังองค์พระนะครับผมเจอเม็ดทองนึงนะตรงนี้น่าจะทอง
อืม
นี่ก็ทอง
นี่
นะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ
อันนี้ก็ใช่
นะครับ นี่นะครับ
อืม
อยู่ในกรอบก็จะดูลำบากนิดนึง ส่วนพระกำแพงไม่ต้องพูดถึงกระจายอยู่เต็มองค์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อส่วนที่ชัดครับ
อืม
พวกเนี้ยอยู่ใต้ผิวเราจะเห็นได้ว่า
สวยจริงๆนะอาจารย์
คือที่เรามองเห็นเนี่ยเพราะว่าอันนี้คือแคลไซต์แล้ว
อื
นะครับ ถึงความใสนะครับ
ม อืม
นี่ฮะ ความเป็นธรรมชาติเนี่ยของขอบเห็นไหมฮะ
ครับ
การหด
อื
การ
ม
เพิ่มของแคลไซต์นะครับ
เขาเรียกรอยปูไต่ใช่ไหม
นี่ถ้ารอยปูไต่เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นรูๆ
เป็นรูๆอ๋อ
อ่า ทีนี้ลักษณะรอยปูไต่จะต่างกับหนึกนุ่มตรงที่ว่าปูไต่เนี่ยมันเหมือนกับพวกผงเกสรผงอะไรที่หลุดออกมา
อ๋อครับ
นะครับ แต่นี่คือหนึกนุ่มเลยอันนี้คือที่พูดถึงกันว่าสมเด็จดูแล้วหนึกนุ่มแล้วก็
หนึกนุ่ม อืมเหมือนเหมือนกายศาสตร์นะเนี่ยเหรอ
ครับเนี่ยรอยยุบแยกย่นเนี่ยมีเยอะเต็มไปหมดนะฮะ ทั้งองค์ลักษณะเดียวกันนะครับสามองค์นี้
อืม ใช่ไหมครับ
เหล็กไหลนะครับผงถ่านแม่พิมพ์นะครับ
อ๋อ
ถือว่าครบนะ
ดีฮะดีครับ
นี่นี่อย่างเงี้ยธรรมชาติเห็นไหมฮะ
อ๋อ
รอยแยก อย่างเงี้ยแล้วก็มีแคลไซต์ขึ้นมาเติม
อ๋อ
คือความพิเศษคือช่วงนี้ผมมีออกคลิปเรื่องแคลไซต์เหมือนกัน
อัน อันนี้ตามตำราตำนาน
นี่ตามตำราเลยครับ
ตำราอะไรเลย
ในรายละเอียดของ ของท่านปิยปวาก็จะพูดถึงนุ่มนะครับ รอยแยกต่างๆครับ
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยคือรอยเป็นธรรมชาติเห็นไหมปริออกมาจากการหดขยายที่ไม่เท่ากัน
อืม
ความนุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ดูก็ได้นะครับ
โอ้โห
เนี่ย นี่คือก้อนผงวิเศษ เห็นไหมครับ เป็นก้อนเลย
เนี่ยฮะทะลุเข้าไปเลยฮะยุบเข้าไป
นะครับฉะนั้นนี่คือความเป็นความเป็นธรรมชาติตรงนี้เนี่ย มันหายากนี่เม็ดทอง
<laughs>
ซ่อนอยู่พอดี
โอ้โห
นะครับ
เยอะนะฮะเยอะเยอะ
เยอะครับ
โอ้
ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวย นะครับเดี๋ยวดูพิมพ์เจดี
ครับ
บ้างนะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่เลยฮะ เมตตา
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยว
โอ้โห
อันนี้เนื้อนะครับจะอีกแนวหนึ่งนะครับ คือองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่า มีหนักน้ำมันตังอิ้วนะครับ
อื
แล้วก็หนักกายาหารจะต่างนะครับ
ม
อันนั้นเนี่ยจะมีปูนเปลือกหอยเยอะกว่าองค์นี้
เยอะกว่าตรงนี้อ๋อ
นะครับ แล้วก็ผงเกสรเยอะกว่า เพราะเนี่ยเวลาเราส่องมาเนี่ยผิวจะออกไปทางน้ำตาล นะครับ
อืม
หรือบางคนอาจจะบอกน้ำมันตังอิ้วนะจริงๆก็มี
ถ้าถ้าล้างจะเหมือนกันไหม แต่ไม่สมควรล้างหรอก
ไม่สมควรล้างนี่เป็นความเป็นธรรมชาติครับเนี่ย
ธรรมชาติ
คือการหดอย่างเงี้ย พวกเนี้ยมีแต่มวลสารที่เป็นกายาหารเนี่ยที่หดได้
อืม
เห็นไหมฮะเนี่ย รอยหดรอยย่นเนี่ยรอยย่นแล้วกันเรียกรอยย่นแล้วกันนะครับ
อื ม
เยอะ
สวยฮะสวย
แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นผงเกสรที่เป็นลักษณะสีน้ำตาลเกสรว่านร้อยแปดองค์นี้เยอะ
สวย
เยอะกว่า
อืม
<coughs> นะครับ มวลสารเห็นกันครบนะครับ มีทั้งหยกนะครับพระกำแพงนะครับ แต่ว่าด้วยความเนี่ย อันนี้คือแคลไซต์ขึ้นมาปกคลุมแล้วอีกแบบนึง
อืม
ด้วยเนื้อเนี่ยเขาเขาหนักไปทางกายาหารแล้วก็ผงเกสรเยอะ เพราะฉะนั้นแคลไซต์เนี่ยแยกตัวออกมาแล้วเนื้อเขาไม่ขาว
อืม
จะผิดกับองค์เมื่อกี้นะครับแคลไซต์ก็จะปกคลุมแบบนี้
อืม
นะครับ
อืม
นี่ก็หยก นี่สวยอีกแบบ
อืม
และนี่เห็นเป็นชั้นเลยนะ ความย่นเนี่ยของเนื้อพระเนี่ยที่ที่ซุ้มนะไอ้ที่กรอบ
อืม อืม
นะครับ ตามซุ้มไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับเนี่ย โยนนี่เป็นแคลไซต์ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นก้อน
อืม
นุ่ม
อันนี้
อ่านี้ผงถ่านนะครับ แต่อันนี้เป็นเหล็กไหลไผ่ดำ
อืม
นะครับ เห็นเห็นเห็นสภาพตรงนี้ไหม อันนี้นะครับ เนี่ย สภาพเนื้อที่มีการย่นเห็นไหมครับ
ครับ
ย่นหดนะครับ
อืม
พระกำแพงนี่ถูกแคลไซต์ปกคลุม
ดินสอเหลืองอาจารย์
ดินสอเหลืองมีนะแต่ว่าจะต้องเหลืองนะครับ
อืมหยกอันนี้น้อยกว่า
อ่าน้อยกว่าแต่ว่ายังเยอะถือว่าเยอะกว่าพระองค์อื่นเพราะอยู่ใต้ผิวหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอยู่ใต้ผิวนะครับ มีพระกำแพงนะครับ
นี่ครบสูตรตามตำรา
นี่ก็ครบครับสวยมากครับ เนี่ยเราเห็นสภาพเห็นไหม
อื
การขึ้นมาของแคลไซต์
ม อืมอันนี้ระเบิดเลยอาจารย์
อ่านี่เนื้อนะเห็นไหม
เนี่ยเหล็กไหล
ใช่นะครับ
ระเบิดออกมาเลย
นะครับนี่ก็เป็นก้อนหยกด้วยอยู่นี่เม็ดทอง
อืม
นี่ถือว่าสวยมากนะดูเลยนี่เนี่ยด้านข้างที่ไม่ตัดปีก
โอ้ ดู ดูคลิปนี่เข้าใจเลย
นะครับ
อืม
นี่ถือว่าถือว่าพระสวยครับ เนี่ยเนื้อหายากอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าเป็นเนื้อ ถ้าผมมุมผมก็คือเนื้อนิยมก็คือ จะต้องเป็นเนื้อที่มีกายหารมีข้าวปูนเปลือกหอยผงเกสร
อืม
ก็จะออกมาหน้านี้
อันนี้ตามตามใบลานตามใบลานของหลวงปู่คำ
นะครับ ครับแล้วก็ตามบันทึกหมายอันนี้เม็ดทองเนี่ยหนึ่งสองสามอยู่ด้วยกัน
ที่ท่านแปล อื
นะครับ
ม
ถือว่าถือว่าสวยองค์นี้นี่ก็เรียกผงวิเศษเป็นก้อนเลย
โอ้
คืองี้อันนี้อาจจะไม่ใช่ผงวิเศษนะอาจจะเป็น เนื้อพระสมเด็จบางองค์ที่อาจจะกดหรืออะไรแตกมาแล้วก็ มาผสมอีกทีนึง
เอาผสมมาอ๋อ
ก็มีครับมันก็มีคือมีละบางองค์ที่แบบแตกก็กลับมาผสมใหม่นะครับเพราะว่า
โอ้แต่
ลักษณะก้อนใหญ่
แต่ละองค์เขามีดีของเขานะ
ครับสวยแตกต่างกันครับใช้คำนี้
อ่าแตกต่างกันแต่ก็มวลสารก็ครบ
คืออย่างเงี้ยเราดูความเป็นธรรมชาติเนี่ยความเหี่ยวหด
อืมโอ้ดูนี่ฮะข้างยุบเข้าไปข้างในเลยนะ
ใช่ครับอันนี้เม็ดทอง
แล้วก็บันวาวเข้าไปข้างในนู้นนะ
นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นที่เนื้อนี้ด้วยนะถ้าเราไปเจอเนื้อที่เป็นลักษณะของหนักปูนแก่ปูนเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบนี้
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยเห็นไหมพวกนุ่มๆเนี่ยมาจากมวลสารที่เป็นธัญพืช
อื
แล้วก็มีพวกแคลไซต์ที่ขึ้นมาเบียดนะครับ
ม อื
มันก็เลยได้ความธรรมชาตินี่นี่แคลไซต์ขึ้นมาเป็นก้อน
มอันนี้เป็นก้อนเลยอาจารย์เนี่ยแคลไซต์เนี่ย โอ้เป็นก้อนเลยนะ
มีผมเพิ่งมีออกคลิปไปเรื่องแคลไซต์ที่ที่ว่าใช้
เหรอ
ใช้อะไรต้องใช้ไขควงเล็กมาขูดอะไม่เลยขูด
เหรอ อ่าใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว
คือจริงเป็นแบบเนี้ยแต่เขาขึ้นหนากว่า
เหรอ
แค่นั้นเองนะครับ
โอ้แต่นี้ขึ้นขึ้นหนามากนะ
เป็นธรรมชาติ
อ๋อ
นี่คือความเป็นธรรมชาติเนี่ย ลักษณะเนี้ยบาง คือจริงๆบางผิวเนี่ยเวลาในตำรานะก็จะมีบางบอกว่า คืออย่างองค์ก่อนๆที่ขาวเนี่ยเขาก็เรียกสีเหมือนสีงาช้าง
อ่าอ่า
นะครับมันจะขาวเหลืองนุ่มนวลนะครับ
อืม
เนี่ยก็ถือว่า นะครับเราต้องเก็บไว้ดีๆนะครับเนี่ย
ครับ
หายาก นะครับถือว่าได้แลกเปลี่ยนอันนี้พิมพ์ เจ ดี องค์นี้เนี่ยอ่าเราพูดความพิเศษ
ได้รู้แล้วครับ
นะครับ
อืม
ลักษณะนะครับ ลักษณะขาเนี่ย
อ่า
ชัดเจนไม่มีชายจีวรนะครับ
ไม่มีพาจีวร
แล้วพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่จริงๆเป็นพิมพ์เรียกพิมพ์ เจ ดี แหละแต่ในบันทึกหลวงปู่คำพิมพ์นี้เรียกพิมพ์พระประธาน
อ๋อ
เพราะว่าเป็นลักษณะพระประธานวัดระฆัง
อ๋อ
นะครับพระประธานวัดระฆังเนี่ยเขาจะมีสังฆติผ้าลงมานะครับ
ฮะ
แล้วก็มีตรง จะเรียกอังสะหรือ
อังสะ
จีวรก็ได้ที่จะเข้าทางรักแร้เนี่ยไปดูได้เลย พระประธานที่วัดระฆังลักษณะนี้เป๊ะ นะครับ แล้วก็ นะครับเกศก็เป็นจรดซุ้มปกตินะครับ อันนี้อันนี้คือเป็นพิมพ์ที่เป็นลักษณะพระประธานของวัดระฆัง
อันนี้อู่ทองเชียงแสน
ก็ถ้าเป็นลักษณะพระประธานของวัดระฆังเนี่ย จริงๆก็ ถือว่าเป็น จริงๆก็เป็นศิลปะที่ อยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง สุโขทัยมารัตนโกสินทร์เป็นลักษณะพระลักษณะนั้นนะครับ คือต้องบอกว่าอย่างพระรัตนโกสินทร์เนี่ยน่าจะมีความเฉพาะ แต่ว่ารูปร่างรูปทรงพยายามจะดึงจากสุโขทัยมาเพราะมีความสวย คืออกผาย
อกผาย
นะครับแต่ลงมาเอวเนี่ยไม่ผาย ถ้าเป็นสุโขทัยเลยเนี่ยคือจะอกผายปุ๊บลงมาแล้ว
องค์นี้ก็คือพระประธานที่
พระประธานวัดระฆัง
วัดระฆังเลย
อย่างนี้เลยครับเป็นลักษณะนี้เลย แล้วพระประธานที่วัดระฆังชายจีวรไม่ชัดเจนด้วย
อ๋อก็เลยเรียกทรงเจดีย์
อ่าครับแต่ทรงเจดีย์ก็คือเป็นลักษณะว่า
เป็นเป็นรูปเหมือน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเหมือน curve เป็นเจดีย์เนี่ยมานะครับแล้วองค์นี้ก็คือเหมือนเป็น เป็นระฆังคว่ำ
อันนี้ได้สัดส่วน golden ratio แล้วไหม
ได้อยู่ครับเมื่อกี้ลองวัดดูแล้วนะครับลองเทียบดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าจริงๆ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นพระเป็นพระยุคที่เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตแล้ว นะครับแล้วเนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อวัดระฆัง นะครับ ถ้าจะเรียกนะครับว่า
อันนี้ทันท่านอยู่
ก็ลักษณะนี้คือลักษณะนี้คือทันนะครับถ้าดูกันว่ากันตามตำรานะครับ นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้เป็นแคลไซต์ที่ดันออกมา แต่ว่าไม่ได้ดันหยกกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มดินโป่งหรือดินที่มีลักษณะสีเขียว ว่าดันขึ้นมาเป็นแผ่นใช่ไหมออกเขียวหน่อยนะ แต่ว่าไปเกาะกับแคลไซต์พอดี นะครับที่ดันมา ถามว่าทำไมแคลไซต์ถึงเกิดกับพระกลุ่มนี้เยอะ มากกว่ากลุ่มปูนปกติ สาเหตุเพราะว่า กลุ่มที่เป็นเนื้อกายหารนะครับผงเกสรเนี่ยมีความชื้นอยู่ เวลาเราเก็บความชื้นเอาไว้ในการทำปฏิกิริยา มันทำได้มากกว่าเป็นปูนแห้งๆวันนี้อย่าไปตกใจบางคนไปเจอพระปูนแห้งๆแล้วบอกได้ทำไมมีแคลไซต์เหมือนกันแต่ไม่ขึ้นไม่เหมือนกับกลุ่มที่เป็นเนื้อกายหาร เพราะว่าต้องดูว่าการเก็บความชื้นในตัวองค์พระเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ คือถ้ายังมีความชื้นเนี่ยปฏิกิริยาก็เกิดขึ้นตลอดหรือบางคนใส่พระอันนี้เม็ดทองชัดเจนเลยให้ดู เห็นไหมฮะ
อืมใช่
ซึ่งในตำราอย่างท่านเตียบวายก็พูดไว้ทรายทองทรายเงินมี นะครับก็ ถือว่าสวยงามครับนี่ ถือว่าเป็นเรียกว่า พระของพี่สมพงษ์นะครับคือ โอเคละมีองค์ประกอบตามตำรานะครับใคร ห้อยไว้ก็สบายใจ นะครับห้อยไว้สบายใจมากนะครับ แล้วก็อันนี้เราศึกษาเพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างให้กับท่านอื่นๆนะครับบางทีเนี่ยเราไปเจอนะครับก็ต้องให้ดูว่าภายนอกเนี่ยนะครับ ภายนอกตาเปล่าองค์พระเนี่ยเราจะ เราจะเห็นเป็นสีครีมนะครับ ออกไม่ขาวนะครับ ออกเป็นน้ำตาลครีมนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าพอเราส่องกล้องขนาดที่ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ขึ้นไปในจอเนี่ย เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อขาวแล้ว
ครับ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยหลักการเลยคือท่านต้องดูทุกเนื้อ อ่ะทุกกล้อง
ครับ
นะครับ กล้องขนาด สิบ เอ็กซ์ ก็ดูได้ นะครับ ผมของผมส่วนใหญ่จะ หกสิบ แล้ว ผมก็จะดู
อ่า
หกสิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าเราต้องดูทุกกล้อง
ครับ
แล้วแต่ละกล้องเนี่ยเขาเรียกว่าให้ความรู้ให้มิติที่แตกต่างกัน แต่ถ้าดูบ่อยๆ ก็จะชำนาญ
อ่า
แต่เห็นสีอย่างเงี้ยปุ๊บก็หยิบไว้ก่อน
ครับ
เลือกไว้ก่อน แล้วมาดูไม่ใช่ว่าไม่ขาวนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยเราดูเราไม่เห็นมวลสารเลย
อ่า
น้อยมากนะครับ แต่พอดูจริงๆแล้วเยอะ
เหมือนพระใหม่แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ อ่า แล้วก็จริงๆเรียกว่าพระเก็บดี
อืม <laughs>
คือพระเนี่ยถ้ารักษาดีก็
อ่า
ก็ ก็จะดูเหมือนใหม่นะครับ
อ่าท่านท่านผู้ใหญ่เป็นผู้เก็บให้ท่าน
นะ
ท่านเก็บไว้ให้
เก่าเนี่ยให้ดูจากลักษณะของเนื้อ ลักษณะแคลไซต์
อื
ลักษณะของพระเก่าไม่ได้ดูจากความสกปรก
ม อืม
ต้องแยกแบบนี้นะครับความเก่าไม่ดูจากความสกปรก
อืม อืมอืม
นะครับ เพราะว่าเราไปดูเครื่องชามสังคโลกก็ได้ครับ
อืม
เจ็ดร้อยปีเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่า
ใช่เขาไม่ได้เอามาใช้
นะครับ ก็ไม่ได้เก่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวิเคราะห์ด้วยหลายมิตินะครับ ยังไงวันนี้ต้อง ขอขอบคุณพี่สมพงษ์มากนะที่ ขอบคุณมากครับที่เอา พระที่ท่านบูชานะครับมาให้เป็นความรู้ในคลิปรายการนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไงขอบคุณมากครับ แล้วติดตามต่อนะครับในเรื่องพิมพ์พระประธานนะครับ ในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ